Welcome to วัดหุมะกล่ำ School. ยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนวัดหุมะกล่ำ โรงเรียนวัดหุมะกล่ำ ตั้งอยู่ที่หมู่ 7 ตำบลบ้านเลือก อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรี โทรศัพท์ 032 232 104 พระประจำโรงเรียน พระพุทธวิโมกข์ เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งหมด 157 คน เป็นสถานศึกษาขนาดกลาง มีบุคลากรทั้งหมด 13 คน ผู้อำนวยการสถานศึกษา 1 คน ครูผู้สอน 10 คน เจ้าหน้าที่ธุรการ 1 คน และนักการภารโรง 1 คน HMK ทีม นำทีมโดย ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดหุมะกล่ำ ผอ.นุจจิรา นางนุจจิรา มหาพัฒนไทย ครูประจำชั้นอนุบาล 2 ครูปูนิ่ม นางสาวจารุวรรณ ตุ้มประชา ครูประจำชั้นอนุบาล 3 ครูพัก นางสาวอรพันธ์ พิทยาวนานนท์ ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ครูนี นางสาวสุปราณี น้อยปลอด ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ครูปู นางสาวนวรัตน์ พวงเขียว ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 และสอนในรายวิชาภาษาไทย ชั้น ป.3 ถึงชั้น ป.6 ครูฉ่า นางสาวพัชรีพร ชัยเพ็งจันทร์ ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 และสอนในรายวิชาภาษาอังกฤษ ชั้น ป.3 ถึงชั้น ป.6 ครูแพรว นางสาวอินทุอร ไขประพาย ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 และสอนในรายวิชาวิทยาศาสตร์ ระดับชั้น ป.1 ถึง ป.6 ครูตาล นางสาวจีรนันท์ สุวรรณประเสริฐ ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 และสอนในรายวิชาคณิตศาสตร์ ระดับชั้น ป.3 ถึง ป.6 ครูหวาน นางสาวกาญจนา สิงหา ครูพิเศษ สอนในรายวิชาสังคมศึกษา ประวัติศาสตร์ วิทยาการคำนวณ และแนะแนว ระดับชั้น ป.1 ถึง ป.6 ครูพิงค์ นางสาวมนพิชา เหมือนจินดา ครูพิเศษ สอนในรายวิชาศิลปะ ดนตรี สุขะ และพลศึกษา ระดับชั้น ป.1 ถึง ป.6 ครูอ้ำ นายวีรวัฒน์ กออนุรักษ์ เจ้าหน้าที่ธุรการ ครูเกต นางสาวณัฐรินี จันทร์สบาน และเจ้าหน้าที่นักการภารโรง พี่แมว นายสาธิต จิตระวัง อาคารเรียนและห้องพิเศษต่างๆ ของโรงเรียนวัดหุบมะกล่ำในปัจจุบัน โรงเรียนวัดหุบมะกล่ำมีการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ จัดการเรียนรู้โดยส่งเสริมให้ผู้เรียนกล้าแสดงออก มีความคิดสร้างสรรค์ และลงมือทำแก้ไขปัญหาด้วยตนเอง มีการส่งเสริมสนับสนุนการจัดกิจกรรมทางวิชาการอย่างต่อเนื่องเหมาะสมตามบริบทของสถานศึกษา มีการประสานความร่วมมือกับองค์กรทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา ผลจากการจัดการเรียนรู้ของคณะครูโรงเรียนวัดหุบมะกล่ำส่งผลให้นักเรียนมีผลงานมากมายในการเข้าประกวดแข่งขันในเวทีต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเวทคณิต การวาดภาพระบายสี การแปรรูปอาหาร การประกวดเล่านิทานคุณธรรม การปั้นดินน้ำมันของระดับชั้นประถมวัย เป็นต้น จากวันนั้นถึงวันนี้นับเป็นเวลากว่า 102 ปี ที่โรงเรียนวัดหุบมะกล่ำได้ส่งต่อความสำเร็จจากรุ่นสู่รุ่น โรงเรียนวัดหุบมะกล่ำมุ่งจัดการศึกษาให้นักเรียนมีความรู้ เป็นคนดี มีคุณธรรม ตามมาตรฐานการศึกษา มีความเป็นเลิศทางวิชาการ มีการบริหารจัดการตามหลักธรรมาภิบาล มีสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ พัฒนาครูให้มีความเป็นมืออาชีพ มีความภาคภูมิใจในองค์กร ทุกภาคส่วนมีส่วนร่วมในการพัฒนา และทั้งหมดนี้โดยการนำของนางนุจิรา มหาพัฒนไทย ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดหุบมะกล่ำ